ถ้าพูดถึงเรื่องของการ Burnout คงจะหนีไม่พ้นวัยทำงานใช่ไหมคะ เป็นช่วงที่เราจะต้องรับบทบาทหลายอย่างในเวลาเดียวกัน จะต้องรับผิดชอบทั้งงาน ดูแลครอบครัว และสร้างความมั่นคงของชีวิต แล้วยังต้องดูแลจิตใจตัวเองไปพร้อมกันด้วย พอความคาดหวังเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น เราก็เริ่มวางความคาดหวังของเราไว้ที่ความสำเร็จมากกว่าความสุข เราทำงานหนักขึ้น เหนื่อยขึ้น จนรู้สึกเหมือนเหนื่อยโดยที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ทุกคนเคยมีความคิดเหล่านี้ไหมคะ ซึ่งการ Burnout ไม่ใช่แค่เหนื่อยจากงานค่ะ แต่มันจะเกิดจากการกดทับทางอารมณ์ ความคาดหวังสูง และการขาดสมดุลในชีวิต แต่สังเกตว่าบางคนงานก็ไม่ได้หนัก ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากด้วย แต่มันอาจจะหมายถึงว่างานที่ทำมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย สอดคล้องกับจิตวิญญาณภายในของเขา ไม่มีความสุข ไม่มี passion กับงานที่ทำอีกต่อไปแล้วก็ได้นะคะ จากที่ได้หาข้อมูลมาค่ะ เขาบอกว่าการ Burnout สามารถอธิบายได้ สาม สิ่งเหล่านี้ประกอบกัน อย่างแรกเลยคือรู้สึกหมดพลัง มีอาการเหนื่อยล้าทางอารมณ์ รู้สึกหมดแรง แม้จะได้นอนเต็มอิ่มแล้วก็ยังไม่สดชื่น สำหรับหลายคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ คือตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกว่าไม่อยากลุกออกจากเตียง ทั้งที่เมื่อคืนก็นอนเต็มอิ่มแล้ว พอถึงที่ทำงานก็รู้สึกไม่มีแรง ไม่อยากจะเริ่มทำอะไรเลย แค่คิดถึงว่าจะทำงานก็เหนื่อยแล้ว อย่างที่สองคือ passion กับงานลดลง เป็นความรู้สึกต่อต้านงานค่ะ ไม่อยากจะเจอเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหมดศรัทธาในสิ่งที่คุณเคยรัก สิ่งที่คุณเคยทำ เมื่อเราทำงานไปเรื่อยๆค่ะ จากที่เราเคยรู้สึกสนุกเวลาได้ทำงาน ได้คุยกับเพื่อนร่วมงาน พอเห็นใครพูดถึงโปรเจกต์ใหม่ก็คิดว่าก็เหมือนเดิมแหละ ยังไงก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้น อย่างที่สามคือรู้สึกไร้คุณค่า อาการนี้จะเริ่มรู้สึกสงสัยในตัวเองค่ะ รู้สึกว่าเราทำก็ไม่ดีพอ ทั้งที่เมื่อก่อนเคยมั่นใจ เคยมีความภูมิใจ เคยมีความสุขที่ได้ทำงานนี้ แต่ช่วงนี้กลับรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร ทำอะไรก็ไม่ work ถูกชมก็ไม่ได้รู้สึกดี ซึ่งภาวะหมดไฟแบบนี้ค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้กับคนในวัยทำงานอย่างเราๆนะคะ พอเราทำงานไปสักสองปี สามปี หรือสิบปี จากที่เราเคยตื่นเต้นมีไฟในช่วงแรกทำงานนะคะ มันก็จะค่อยๆลดลง เรามองว่าหลายๆอย่างมันประกอบกันด้วยค่ะ อย่างเช่น งานที่ทำไม่สอดคล้องกับความฝันของเรา เราไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไร รู้สึกว่าทำงานงกๆไปวันๆ หรือที่ทำงาน toxic หรือเราทำงานหนักมากจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง แต่บางคนเขาทำงาน เขามี passion กับงานมาก เขารู้ว่าเขาทำอะไร เขารู้ว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไร งานนั้นสอดคล้องกับเป้าหมายในอนาคตของเขา หรือเขาชอบงานนั้นมาก ต่อให้ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ ก็ยังมีไฟมีแรงสู้ต่อ บางทีภาวะการหมดไฟนี้ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้เรากลับมา recheck ตัวเองก็ได้นะคะ หรือถ้าใครบอกว่าฉันหมดไฟแต่ไม่สามารถที่จะออกมาตามหาความฝันได้ เพราะเรามีภาระไม่ว่าจะเป็นต้องรับผิดชอบตัวเอง พ่อแม่ ครอบครัว เราสามารถที่จะหาสิ่งที่มาหล่อเลี้ยง passion